ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ครับสำหรับเช้าวันนี้ก็ มาพบกับผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควาย คือเก่าคือเดิมนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ พาพี่น้องนะครับ มา อัปเดตแล้วก็ เยี่ยมชมนะครับ แปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ นาดำมือนะครับ นาดำ นาปีนะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ หลังจากมื้อ วานนี้ก็ฝนมานะครับ น้ำก็จะหลายเนี่ยครับ อันนี้ก็ ระบายไว้ ตลอดนะครับ น้ำหลายก็ดำบ่ค่อยม่วนนะครับ นี่ครับ ระบายลงลีแบบนี้นะครับ อันนี้ คือลีนะครับนี่ นะครับ เอาไว้ระบายน้ำนะครับ แล้วก็ ดักปลานะครับ เป็นภูมิปัญญา คนโบราณนะครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ เป็นหลีไม้ไผ่นะครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับกำลังดำนะครับ สำหรับ ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ ก็จะดำอยู่ประมาณ 3 ไร่นะครับ โดยประมาณนะครับ อาจจะขาดสิเหลือในจักหน่อย นะครับ ส่วนกข 6 ต้นเตี้ยนาน 59 ดำข้างบน นะครับ อยู่ประมาณไร่กว่านะครับ กับพื้นที่ ที่ดำเมล็ดพันธุ์นะครับ เกือบ 5 ไร่นะครับ 4 ไร่ ครึ่งโดยประมาณนะครับ นะครับสำหรับ ต้นกล้านะครับ กีบนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ รากนะครับ ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ ข้าวดีข้าวดัง ของอาจารย์ตุลานะครับ นักพัฒนาสายพันธุ์ข้าวอำเภอกุดชุมยโสธรนะครับ พันธุกรรมเป็นพันธุกรรมพื้นเมืองนะครับ นี่ครับ กีบก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ ครับ เพราะว่า ปีนี้ตกเองนะครับ ครับ แต่ว่าก็จ้างเพิ่นถอนให้นะครับ เพราะว่า เจ้าของถอนบ่เก่งแล้วก็ เวียกหลายแน่นะครับ นี่ก็ยาม ภาคเช้าฮอดเที่ยงฮอดบ่ายก็ ดำนานะครับ บางมื้อก็ไถไว้ ปั่นไว้ นะครับ ปั่นสองมื้อนะครับ จั่งดำนะครับ คือเว้าง่ายๆ เฮ็ดเผื่อไว้นะครับ เฮ็ดเผื่อไว้สองมื้อดำเทื่อหนึ่ง บ่แม่นสองมื้อดำเทื่อหนึ่งครับ ดำทุกมื้อครับ แต่ว่าปั่นไว้เพื่อสองมื้อนะครับ เพื่อว่าบ่ได้เอารถไถรถอีแต๊กมาทุกมื้อนะครับ ก็จะดำอยู่ประมาณ 20-30 มัดนี่แหละครับ ครับ เพราะว่าจ้างพี่น้องเพิ่นมาถอนให้นะครับ เพราะว่าที่ดำมาแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่มื้อแล้วนะครับ ครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ คือฟ้าวบ่ได้นะครับ ค่อยเล่นค่อยกินไปนะครับ นี่ครับ กีบค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ <coughs> 2-3 มื้อก็น่าจะแล้วนะครับ <coughs> นาดำหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ น้อยก็หก ใหญ่ เอ้ย น้อยก็ต้น ใหญ่ก็ต้นนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ครับ ก็จะพยายามอัปเดตให้พี่น้องนะครับ ได้รับชมทุกขั้นตอนนะครับ ทั้งดำทั้งเกี่ยวนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับนะครับ ครับ ก็ขออนุญาตบาดคำนะครับ ดำนาต่อนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ